ธุรกิจของเขาเนี่ยค่ะจนสร้างรายได้นะคะแล้วก็ที่เราไปดูงานนะคะกิจชีวภาพนะคะ Bioeconomy เศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ Circular Economy แล้วก็ ค่ะอยู่ที่แล้วก็อันนี้เป็นเชิงเกษตรนะคะก็คือแล้วอีกแห่งหนึ่งนะคะก็เป็นนะคะที่เชียงรายนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะเป็นการรวมตัวของวิสาหกิจเกษตรบริบทของภาคเหนือกับภูเก็ตเนี่ยแตกต่างกันดังนั้นในการไปดูงานเนี่ยเราได้บทเรียนของความโดดเด่นในเรื่องของเกษตรแต่เรามีภูมิปัญญาพื้นถิ่นค่ะในเรื่องของผล ขนมพื้นเมืองเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์นะคะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะอันนี้ ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าสวนส้มของเขาเนี่ยมีความเป็นระเบียบแล้วก็ไม่มีขยะนะคะแล้วก็เป็นเกษตรนะคะ ก็เช่นกันค่ะเขามีปลูกกาแฟหลังบ้านเขาเลยนะคะตกทอดถึงรุ่นหลานได้เลยค่ะสามารถจะยั่งยืนได้นะคะ ในสิ่งที่เขามีการนวดแผนไทยนวัตกรรมชุมชนนะคะ อันเนี้ยเขา จะทำให้มีรายได้เฉลี่ยต่อคนเนี่ยอยู่ที่คนละ 20,000 ถึง 30,000 บาทอันเนี้ยผู้สูงอายุเป็นหลักค่ะผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ก็จะ มีทันตกรรมเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะขอฝากให้กับกองสวัสดิ
มาอย่างไร เราจะทำตรงไหนก่อน เมื่อกี้ผมก็ได้นำเสนอทางท่านนายกไปแล้วว่าจะเอาวิสาหกิจชุมชนอะไรเข้าไปในต่างๆนี่ก็เป็นแนวคิดเฉพาะทางของผมแต่ผมก็ขอแนะนำว่าผม ของสมาชิกสภาต่อไปก็เราก็เหลืออยู่เวลาอยู่2-3 เดือนนอกจากนั้น
ที่ประชุมแห่งนี้ต้อนรับอบต.โคกอยนะครับ 10 นาฬิกา
ทุกโครงการที่เราไปเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ อยู่ที่ว่าจะเอามา
นะครับ ไปโรงงานแต่ไม่ได้งาน ไปเพื่อ